สวัสดีครับ ช่องเบียร์ฟอร์ดปังปุริเย่นะครับผมวันนี้นะครับจะพามาชม Ford Ranger นะครับเป็นรุ่น XLT นะครับผมเครื่องยนต์ 2.2 นะครับเป็น ตัวท็อปของรุ่น 2.2 เลยนะครับผมราคาจำหน่ายนะครับตัวเกียร์ออโต้ 902,000 บาทนะครับวันนี้นะครับตกแต่งเป็นแบบชุด Raptor Wildbody นะครับแล้วก็ทำ120 นะครับเป็นทรงอเมริกานะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาชมการตกแต่งนะครับผมว่ามีอะไรตกแต่งเข้าไปบ้างนะครับผมข้อมูลพื้นฐานของรถยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะครับผมเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับผมแล้วก็มากับแรงม้า 160 แรงม้า แรงบิดถึง 385 นิวตันเมตรเลยนะครับผม การตกแต่งนะครับเริ่มจากด้านบนก่อนนะครับเป็นจมูกนะครับทรงฟิตนะครับเป็นรูปแรดนะครับผมก็จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับตัดสีดำด้านนะครับผมทำให้จมูกด้านหน้าเนี่ยดูใหญ่เข้ากับตัว Wildbody เลยนะครับผมจมูกด้านหน้าเนี่ยไม่มีการระบายอากาศนะครับติดตั้งสวยงามเท่านั้นนะครับผม กระจังหน้าเป็นแบบ Raptor นะครับก็เป็นคำว่า Ford นะครับผมมีไฟ LED 3 จุด ก็สามารถเลือกสีได้เป็นสีขาวหรือสีเหลืองก็ได้นะครับผม ไฟหน้าตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นตัวครอบลูกแก้วด้วยนะครับแล้วก็ใส่ครีบฉลามมาแตงพร้อมสเต็ปไฟวิ่งทำเป็น3สเต็ปทั้งหมดเลยนะครับเป็นไฟเลี้ยวหมดเลยนะครับผม ส่วนชุดชายกันชนด้านล่างก็ยกของเก่าออกหมดเลยนะครับผมเปลี่ยนเป็นชุดของ Wildbody Raptor เข้ามาใส่นะครับผม แข้งกันกระแทกนะครับด้านล่างเนี่ยก็ทำเป็นสีดำด้านหรือสีบรอนซ์ก็ได้นะครับผม ไฟตัดหมอกเนี่ยก็ยังอยู่ในจุดเดิมนะครับยังใช้งานได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างก็จะเห็นนะครับสเกลรถเนี่ยก็จะเป็นขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นมิติรถแบบนี้นะครับจะเท่ากับตัว Ranger Raptor ในราคา 1,700,000 เลยนะครับผม แต่คันนี้ 902,000 เราก็มาทำ custom ได้นะครับผม สังเกตนะครับชุดโป่งจะประมาณ 4-5 นิ้วนะครับผมแล้วก็มีซุ้มล้อด้านข้างนะครับเป็นแบบดำด้านที่รับกับตัวกันชนด้านหน้าชายกันชนด้านหน้านี้นะครับผม แล้วก็ครีบเนี่ยออกแบบมาเหมือน Ranger Raptor เลยนะครับผม ล้อนะครับเป็นขนาดนะครับผม 20 นิ้วนะครับผมเป็น Offset -24 นะครับผม Offset ที่ลบเยอะขนาดนี้นะครับถ้าเราไม่ได้ทำ Wildbody นะครับผมมันจะล้นออกมาเยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาทำชุด Wildbody แล้วเนี่ย Offset ล้อนะครับกับชุดซุ้มเนี่ยมันจะล้นออกมานิดนึงนะครับทำให้มันดูสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ตัวนี้นะครับรัดด้วยยาง MT นะครับผมเป็นขนาด 33 x 12.5 R20 นะครับเป็นดอก MT นะครับเพราะฉะนั้นเป็นดอก MT เนี่ยจะเน้นไปทางลุยซะมากกว่านะครับผม ถ้าเป็นยาง AT All Terrain เนี่ยก็จะได้ทั้งทางเรียบและทางลุยนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยคุณลูกค้าต้องเลือกนะครับว่าอยากใช้งานแบบไหนนะครับผมถ้าเป็น MT เนี่ยเวลาตอนนี้หน้าฝนฝนตกเยอะๆก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับผม ส่วนช่วงหน้านะครับผมเราก็ได้ทำการยกเพิ่มนะครับด้วยก้อนรองนะครับ2นิ้วนะครับผม อันนี้เราไม่ได้ติดตั้งเป็นปีกนกหรือว่า set up โช้คอัพนะครับผมเพราะว่าลูกค้าได้ปรับเปลี่ยนตามโปรโมชั่นที่ต้องการนะครับ ส่วนครอบกระจกหูช้างเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับผม แล้วก็มือจับด้านข้างเป็นสีดำเงานะครับผม ใส่รองกันมือเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวรองนี้ก็จะเป็นการรอง กันรอยนะครับ เวลาคล้องเปิดประตูนะครับ สมมุติว่าเล็บยาวเนี่ยก็จะกันรอยได้นะครับผม ใส่ราวหลังคานะครับ เป็นสีดำด้านราวหลังคาเนี่ยก็ตกแต่งสวยงามนะครับ เราไม่ได้เจาะรถลงไปนะครับผม แล้วก็ใส่กันสาดด้านข้างนะครับผม มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังมิติที่เปลี่ยนไปเลยนะครับ จากตัวไฟก่อนนะครับผมไฟหลังเนี่ยของเราเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นแบบ LED ให้ด้วยนะครับผมพร้อมทำเป็นแบบ smoke นะครับผม ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2นะครับผมเป็นตัว J นะ ก็จะมีไฟเบรกนะครับผมไฟขอทางแล้วก็ไฟถอยให้ด้วยนะครับผมข้อฝาท้ายเนี่ย ก็จะทำให้มันเข้ากับตัวมิติด้านข้าง Wildbody นะครับผมเพิ่มขนาดด้านหลังเข้ามาด้วย ใส่ front นะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดสีดำด้าน แล้วก็มากับกันชนเหล็กนะครับของแบรนด์ G นะครับผม อันนี้ก็จะมี ไฟถอยให้ด้วยนะครับ พร้อมกับห่วงลากจูงนะครับผมเซ็นเซอร์จากโรงงาน 4 จุดนะครับ ตัวกันชนท้ายเดิมเราก็เอามาใส่ให้นะครับผม แล้วก็ติดตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นจอ Android แล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มทั้งเสียงและรูปภาพนะครับ ที่หน้าจอเวลาถอยก็จะเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับผม มาชมภายในกันบ้างนะครับ ภายในตัวนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับผม เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ 2.2 เนี่ยเรายังเป็นกุญแจไขสตาร์ทอยู่นะครับผมไม่เหมือนเครื่องยนต์ 2.0 นะครับจะเป็นแบบสัมผัสสตาร์ทนะครับผม ตัวนี้มาพร้อมแบบพวงมาลัยไฟฟ้าแปรผันแบบ 100%นะครับ เราไม่มีอ่างน้ำมัน power เพราะฉะนั้นไม่ต้อง maintenance นะครับผม แล้วก็ พวงมาลัยนี้จะไม่ฉุดกำลังเครื่องนะครับทำให้ประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผม แปรผันตามความเร็วนะครับผม เวลาอัตราเร่งต่ำพวงมาลัยจะเบามากนะครับ แต่เวลามีความเร็วเนี่ยพวงมาลัยจะหน่วงขึ้นนะครับ เพื่อ ทำให้กระชับนะครับ เวลาขับขี่เข้าโค้งหรือว่าเลี้ยวโค้งเนี่ยกระชับติดมือมากๆเลยนะครับผม Ranger ตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับไฟหน้าที่เปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับผมพร้อมกับปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านหน้านะครับผมเขาจะตรวจจับปริมาณน้ำฝนหรือว่าน้ำจาก รถที่เหยียบสาดมาด้านข้างเนี่ยก็ปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้เลยนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะครับผมก็คือระบบควบคุมความเร็วคงที่นะครับระบบนี้ค่อนข้างจะดีนะครับผมขณะที่ลูกค้าเนี่ยเกิดความเมื่อยล้านะครับเวลาวิ่งรถขับไกลๆนะครับผมก็กด ตรงปุ่มที่เป็นรูปเรือนไมล์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เซตค่าความเร็วตามต้องการได้เลยนะครับสามารถยกเท้าออกจากคันเร่งได้เลยนะครับผมเพื่อ พักผ่อนขาของเราให้มันกันเมื่อยล้านะครับผม ตัวนี้นะครับจอเดิมเราเป็นจอ Sync นะครับจอ Sync 8 นิ้วนะครับผม ก็จะมีทั้งการรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับผมใช้งานง่ายนะครับผมตัว ฟังก์ชันของเราเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับผม Ranger ตัวนี้ มีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ มีระบบ ROM ที่แบรนด์อื่นยังไม่มีนะครับผม ระบบควบคุมเสถียรภาพเนี่ยยังมีในหลาย ๆ แบรนด์ใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบนี้ก็ดีนะครับ เหมาะมาก ๆ นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการให้คนในครอบครัวนะครับ เป็นสามีภรรยาหรือว่าลูกเนี่ยใช้งานเนี่ยระบบนี้สำคัญนะครับผม เพราะฉะนั้นระบบนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ที่พวงมาลัยนะครับผมที่ล้อแล้วก็ทิศทางของการขับรถนะครับผม ถ้าสมมุติว่ารถเกิดเสียอาการเนี่ยเขาจะตัดกำลังที่ล้อล้อนั้นนะครับผม ก็คือระบบเนี่ยจะตัดกำลังเลยนะครับผมเพื่อให้รถเนี่ยควบคุมกลับมาอยู่ในเส้นทางได้นะครับผม แล้วก็ระบบ ROM เนี่ยทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์ต่างๆของ ESP นะครับผมระบบป้องกันเสถียรภาพนะครับผม เวลาเข้าโค้งใช่ไหมครับรถจะโยนนะครับผมมันจะมีเซ็นเซอร์ตรงใต้เบาะข้างหน้านะครับผมกดลงไปนะครับไม่ให้รถพลิกคว่ำนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับใน Ford Ranger นะครับราคา ออโต้ตัวท็อป 2.2 นะครับผมราคา 902,000 บาทนะครับออปชั่นไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมมาเต็มนะครับผม ได้ออปชั่นแบบรถยุโรปราคา 1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้านขึ้นไปเลยนะครับพูดถึงเรื่องออปชั่นแล้วนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยที่เห็นทั้งหมดนะครับเราตกแต่งให้ฟรีนะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการนะครับผมโปรโมชั่นดอกเบี้ยโปรโมชั่นส่วนลดหรือว่า รับเป็นชุดแต่งทั้งหมดก็มาคุยกันได้นะครับอยากได้แบบไหน สำหรับวันนี้นะครับการแนะนำรถยนต์ Ford Ranger XLT 4 ประตูเกียร์ออโต้รุ่นนี้ก็จะประมาณเท่านี้ก่อนนะครับผม ยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อจะติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับไปเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ